สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปนะคะส่องคนคุยเก่า คนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีเมษค่ะ สิงห์ค่ะ แล้วก็ธนูนะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้ แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ ก็ available สำหรับใคร เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่โสด คุณโสด เขาโสด อย่างน้อยครั้งล่าสุดคุณก็รู้ว่าเขาโสดนะคะ เพื่อที่ความสัมพันธ์นี้มันจะได้มีแนวโน้มในการพัฒนาได้ และเป็นความสัมพันธ์ที่ เราดูแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคนะ มันก็อ้างอิงได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆ ถึงมันจะเป็นคลิป Random แต่พี่ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ควรมี condition ในการดูเช่นกัน นะคะ อ่ะ ไปดูกัน Random นี้จะเป็นของใครในชาวธาตุไฟนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักตัวคุณหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟ ขอหน่อยสิ เป็นคลิปของใคร ได้ไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ ตัวคุณนะคะ หรือคู่กรณีอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้จ้ะ ราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ แต่ที่แน่ความสัมพันธ์หรือตัวตนของคุณในเวลานี้ค่อนข้างมีความกลัวนะ คุณไม่ค่อยไว้ใจใครอ่ะ คุณอาจจะผ่านสถานการณ์หลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือเรื่องความรัก มันไม่น่าวางใจ คุณเจอแต่คนที่มีความรู้สึกว่าคุณต้องตั้งการ์ดอ่ะ เป็นคนที่คุณจะต้องเช็คให้ดีๆ แล้วคุณไม่สามารถที่จะเชื่อใจความสัมพันธ์หรือว่าบุคคลเหล่านั้นได้ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น นะ คุณอยู่ในโหมดที่จะส่องจะดูก่อน ถ้าเคยพลาดจะไม่พลาดซ้ำแล้ว อย่างนั้นสำหรับไพ่ใบนี้นะ ไหนมาดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะ เด็กถือดาบเป็นไพ่เลิกกันด้วยนะ และใบนี้ถ้าทักเรื่องของหายเนี่ยแม่นมากนะ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นไพ่เสีย โอเค ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแน่นอนเป็นเรื่องราวของอดีตไปแล้ว บางท่านรู้จักกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาเนาะ เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันทำงานด้วยกันมาเรียนด้วยกันมานะคะ เห็นถึงความพยายามในการที่จะประสานความสัมพันธ์ผสานก็ได้ เพราะว่ามันมีรอยแยก มันสู้มาเยอะ มันเหนื่อยมาเยอะ มันมีแผลมาเยอะ ก็พยายามที่จะประสานให้มันไปต่อด้วยกันได้ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันในเคสของ Third Party ด้วย นะคะ มันไม่ smooth มันเดาไม่ได้เลยอะว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยอย่างไร อะไรแบบนี้แต่เป็นหนึ่งในความเขาเรียกว่าไงเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่สร้างความเหน็ดเหนื่อย ให้คุณไม่เบาถ้าคิดที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ นะอ่ะ โอเค ไหนมาดูซิ แล้วความไม่ใช่ความแล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงมั่งชาวธาตุไฟชีวิตคุณ เป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ The Lovers นะคะ มิถุนนะ สองดาบโอเค มิถุน สองดาบหกเหรียญแล้วก็ไพ่สองไม้พี่ว่าคุณมี สถานการณ์ใช้คำว่าสถานการณ์ก่อนอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรัก มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเรื่องความรักมีคนเข้ามาให้คุณเลือกถ้าเรื่องของงานคือมีโอกาสนะคะมีโอกาสมีสถานการณ์เข้ามาให้คุณเลือกเดิมคุณมีอยู่แล้วหนึ่ง คุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วหนึ่งแล้วมันเข้ามาเพิ่มมาเติมให้คุณอีกทีแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะเลือกมันยังไง ไม่รู้ว่าจะขยับขยายไงไม่รู้จะลงเอยที่ไหนแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณน่าจะต้องได้ตัดสินใจ นะคะว่าคุณจะเลือกทางไหนคุณจะทำยังไงจะลงเอยกับคนไหนหรือจะลงเอยกับงานที่ไหนอะไรแบบนี้ นะ สถานการณ์ประมาณนี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งคุณก็จะพิจารณากับการ support ด้วยว่าเลือกคนนี้เขา support เราไหมหรือถ้าเราเลือกที่จะทำงานที่นี่ ผลตอบรับผลตอบแทนเป็นยังไงคุ้มค่าหรือเปล่ากับการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวธาตุไฟ 9ถ้วย คุณก็ชอบของคุณน่ะพี่มีความรู้สึกนะคะ9ถ้วย Strength Devil 7เหรียญ ก็ชอบจริงๆโดยที่บางทีก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบขนาดนั้นถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ สร้างความไม่สบายใจให้คุณบ้างรู้สึกว่าจะต้องมีภาวะการ control บ้างรู้สึกว่าจะต้องมีสภาวะการแบบ หงุดหงิดมีความเป็น bossy นะคะมีความหงุดหงิดมีความจู้จี้ มันไม่ได้สร้างมันไม่ได้อยู่แบบ smooth มันไม่ได้อยู่แบบอยู่แล้วเย็นเอาง่ายๆแต่ถามว่ามันวางได้ไหมมันวางไม่ได้ มันก็ยังคงคิดถึงอยู่มันยังเป็นอะไรที่อยู่ในหัวคุณอยู่มันเหมือนมันยังติดค้างมันเหมือนมันมีผลผลิต something บางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนั้นที่เราเห็นอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวมันอะ เรายังต้อง มันยังต้องมีอะไรที่เราทำให้เราจะต้องกลับไปหาในความสัมพันธ์นั้นอยู่อีกนะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยจะเป็นโหมดความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีคนเข้าหาเยอะก็ได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ friendly อาจจะเป็นสเปคของใครหลายๆคนนะ สมัยนี้บางคนชอบคนอารมณ์ดีแล้วก็ค่อนข้างเป็นสายหมีหน่อยๆนะคะอบอุ่นอะไรแบบเนี้ย อบอุ่นอารมณ์ดี มีอารมณ์เฮฮา ไหนดูสิ เขาเป็นยังไงมั่งชาวธาตุไฟเขาคนนั้นของคุณที่คุณนึกถึง เขาเป็นยังไงคะให้พลังงานหลักหน่อยสิ Emperor นะ ตัวเขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะเป็นเมษคือเป็นไฟกับไฟนั่นแหละ นะคะแต่ว่าตัวเขาเองตอนนี้น่าจะโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรที่เขาต้อง on duty มาก่อน ชีวิตเขาอะนะคะอะไรที่มันเป็นที่เรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องที่เกี่ยวกับ หน้าที่การงานความสำเร็จอะไรแบบนี้มาก่อน เขาเป็นยังไงมั่งชีวิตเขาตอนนี้ ถามว่าทำไมต้องถามถึงชีวิตเขา เพราะว่ามันเป็นคนเก่าเพราะคนเก่าบางคนยังคุยกันอยู่บ้าง บางเก่าบางคนไม่ได้คุยกันเลย นะคะก็ไปอัปเดตชีวิตเขาซะหน่อย8เหรียญ Tower Queen เหรียญ6ไม้ สถานการณ์หน้าไพ่เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการงาน ของตัวเขาเรื่องที่มันเหมือนเคยเป็นอะไรที่มั่นคงสม่ำเสมอทำมาโดยตลอดคิดว่ามันเป็นฝีมือน่ะ มันดีน่ะมันเอาอยู่น่ะแต่มีความรู้สึกว่าเขาเพิ่งสูญเสียสิ่งที่เป็น งานของเขา ลูกค้าของเขาคนที่เขาเคยดูแลคนที่เขาเคย คิดว่าไม่ไปไหนจากเขาแน่ๆมาตลอดไปอาจจะเป็นเรื่องของงานสูญเสียลูกค้าคนสำคัญก็ได้เสียโปรเจกต์งานให้คนอื่นก็ได้หรือลูกค้าที่เคยใช้บริการตอนนี้สถานการณ์แย่ก็เลยต้องพักไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเขาเหมือนกันนะกระทบกระเทือนเรื่องการเงิน เรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตเขานะคะ ไหนดูซิก็ไม่แปลกที่เขาจะโฟกัสงานก่อนเพราะมันสมควรที่ต้องไปโฟกัสจริงๆ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ2เหรียญ มีไพ่3ดาบ มีไพ่1ไม้จ้ะ และมีไพ่10เหรียญจ้ะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่อง third party เขาก็เสียใจนะที่มันไปต่อไม่ได้อะ อาจจะเพราะติดเรื่องราวบางอย่างแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนโสดเนี่ยอย่างน้อยๆความสัมพันธ์นี้น่าจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องน่าจะมีเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะมันมีความเจ็บมีความเสียใจอยู่ตรงนี้อ่ะ มันมีความรู้สึกคิดถึงอ่ะเหมือนพอเหมือนมาเจอสถานการณ์แย่ๆแล้วเขาน่าจะอยากได้ใครสักคนที่น่าจะเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาซึ่งอาจจะเป็นคุณคุณน่าจะ handle มันได้ดีคุณน่าจะอยู่ในจุดที่สามารถปลอบโยนเขาได้คุยกับเขารู้เรื่อง อะไรแบบนี้พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ คุณน่าจะเป็นคนฮีลเขาได้นะคะ ไหนดูซิ เขาอยากกลับมาหาคุณไหมอะคนนี้ของชาวธาตุไฟ หนึ่งถ้วยชัดมาก หนึ่งถ้วย ไนท์ไม้นะคะ สี่เหรียญ คิงเหรียญ ถ้าเป็นไปได้นะ จริงๆ อยากคุยมากเลย <laughs> อยากคุยมากเลย อยากพูด อยากคุย อยากสื่อสาร อยากได้คำแนะนำนะคะ กระตือรือร้นขึ้นมาเลย มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นกูรู ในปัญหาที่เขาประสบพบเจออยู่ในเวลานี้นะคะ ถ้าถามคุณน่าจะช่วยได้เยอะอะ น่าจะช่วยได้เยอะ ยังอยากมีคุณไว้ ยังอยากคุย แต่ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะคะ จะได้มีโอกาสกลับมาไหม มีไพ่5ถ้วย <coughs> 5ถ้วย 2ถ้วย ควีนไม้ The Fool เหมือนสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้ต้องมีคนใดคนหนึ่งลืมเรื่องราวที่มันแย่ๆไปก่อน มันมี2ถ้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี2ถ้วยอยู่ตรงนี้ คือกลับหันหน้าเข้ามาหากัน มาพูดมาคุย แล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถึง เรียกว่าเป็นไพ่ศักยภาพ เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จ ถ้ามันได้หลุดจากเรื่องราวแย่ๆ แล้วเขากล้าที่จะเข้ามาหาคุณ แล้วมันมีการกล้าที่จะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ลองเริ่มต้นกันใหม่อะไรเงี้ย โอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จได้กับความสัมพันธ์นี้ก็มี โอกาสที่เขาจะได้คำแนะนำที่ดีจากคุณก็มี อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งยอมลดทิฐิมานะลง เพื่อได้ปรับเข้ามาพูดเข้ามาคุยกันนะคะ ได้อยู่นะ มีโอกาสอยู่นะ เขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่ะจ๊ะ สองดาบ มีความไม่แน่ใจเนาะ สองดาบ 6ถ้วย 3ถ้วย ไนท์ถ้วย พี่มองว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตหรือเปล่า ชาวธาตุไฟ เป็นเพื่อนก็ได้ เนี่ย ไพ่3ถ้วยขึ้นนะฮะ เป็นเพื่อนก็ได้ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอยู่หรือเปล่า ยังอยากมีเขาเป็นเพื่อนไหม ยังอยากเจอ ยังอยากสื่อสาร ยังอยากได้พลังงานดีๆตรงนี้อยู่หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เขาไม่มั่นใจ นะคะ แต่จริงๆ ถามว่าอยากกลับมาไหม อยากกลับมาอยู่แล้ว อย่างที่พี่บอกนะคะ แต่เขาไม่แน่ใจอ่ะ สถานการณ์ ก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบ คลุมเครือ หรือว่ามีประเด็น แล้วเขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ ขอถามหน่อย มีไพ่8ถ้วย วิวค่ะ 8ดาบ 4ดาบ ชัดมากเลย ตั้งแต่วันนั้นที่มีการเดินหันหลังจากกันไป ไม่รู้ใครทิ้งใคร ใครเทใครอะ แต่ไม่มี เป็นไพ่ของการกักตัวเองอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็แน่นิ่งเลยอะ มันไม่มีอะนะคะ ขึ้น8ดาบกับขึ้น4ดาบ ไม่ได้มีการ take action ที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิต ดึงใครเข้ามาในใจ หรือมีใครเข้ามา สามารถเดินเข้าไปนั่งในใจเขาได้นะ ไหนดูสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณล่ะ ธาตุไฟกับเขาจ้ะ ไนท์ถือเหรียญ ไพ่7เหรียญ ไพ่6เหรียญ แล้วก็แฮงแมน พี่มองว่าในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ มันจะยังไม่พัฒนาหรอก มันยังช้าอยู่ เพราะว่าคนนึงเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน เลือกที่จะไป ทำอะไรกับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตก่อน แต่มันอยู่ใน plan ของเขาอยู่แล้วนะ Knight ถือเหรียญ ใน plan ที่จะ พูดคุยใน plan ที่จะ ทำดีกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าเขาก็ยังมองเห็นผลิตผลในความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วเขาก็มองว่ามันมีค่า มันเป็นอะไรที่สมควรที่จะเก็บเกี่ยว มันสมควรที่จะ มอบตอบแทนนะคะ ให้กับคนที่เคยใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์นี้ มี6เหรียญขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มี6เหรียญขึ้นมาตรงคุณด้วยนะ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้มัน มีคนเป็นผู้ให้อะ ใครที่เคยให้อะ ก็ให้รู้ไว้ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ความสัมพันธ์นี้มันงอกงามได้อะ มันก็จะได้มีการให้กลับมาเช่นกันนะคะ อ่ะ ไหนดูสิ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ 9ดาบ โอเครียด 9ดาบ 2ไม้นะ 4ไม้ และ7ถ้วย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดอะการกลับมาในความสัมพันธ์นี้ การประสบความสำเร็จนะคะ หรือแม้แต่การสร้างครอบครัวกับคุณมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ มันทำได้จริงหรือเปล่า คุณจะรับเขากลับมาไหม คุณจะพูดจะคุยกับเขาอยู่ไหม มันเป็นไปได้หรือเปล่า มันเพ้อฝันหรือเปล่า มันจับต้องได้จริงๆหรือเปล่า อะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ กับการคิดกับการพิจารณานะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คนนี้ก็คิดไม่ตกเหมือนกันนะ มีความคิดถึงนะฮะ คิดไม่ตกเหมือนกัน คิดไม่ตกเหมือนกัน นะคะ มีความคิดถึง ไม่รู้จบกันไปยังไงนะ แต่เขามีความรู้สึกว่าการกลับมาเป็นครอบครัวคุณมันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบมันคว้ามาไม่ได้ แล้วเขาก็นอนไม่หลับบ่อยมากนะ เวลาเขาเครียดเขาไม่สบายใจเนี่ยนะคะ โอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปส่องคนคุยกับคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ EP นี้เนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า